เราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำเราจะเล่นลูกโป่งน้ำใส่สีนะเพื่อนๆรอดูนะ หมูจะแกะลูกโป่งแล้วนะ นี่ลูกโป่งเราจะใส่สีผสมอาหารเข้าไปในนี้นะ นี่นาวาไปได้มาแล้ว เทใส่เลยวู้ให้มันไหลลงเลยพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว โอเค เรียบร้อยนาวาเลือกเอาสีแดงนะเพื่อนๆนะ รอดูนะ เราเอาสีแดงเทใส่นี้ใช่ไหมครับนาวา
ใช่
โอ้ต่อไปเราจะเปิดน้ำใส่นะเพื่อนๆรอดูนะ นี่ใส่จุกลงไปก่อน
เอา
นี่ <laughs> มือเป็นสีผสมอาหารไม่เป็นไรครับนาวาไปเปิดน้ำให้หมูเลย เปิดน้ำมา เปิดแรงๆเลยนะวู้มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว อู้ดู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 ลูกโป่งแล้ว
เอาอันนี้อีกแล้ว
อู้ ดูเพื่อนๆดู มันเริ่มโตขึ้นแล้วนะอู้นาวา
มันวัวลีมู
มันมีลูกรั่วด้วยเหรอไม่เป็นไรอ๋ออย่ามาใส่หมูสิดึงออกดึงออกมีลูกรั่วด้วยนะนี่ดูโอ้ยยกไม่ไหวโอ้ยดูยกไม่ไหวดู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 มันเริ่มหลุดแล้วนะดูมือหมูดูสีนี่ ไม่ใช่เลือดนะเพื่อนๆนะ มันเป็นสีผสมอาหารสีแดงอู้นะมาดูอู้ เอามาดู เหลือสองลูกสุดท้ายแล้วว่ะ ดึงเลยอู้เอาไปปิด มันรั่วมันรั่ว
แต่มันไม่มีสีไป
อ้าว
ตุ้งนกนี้งกที่ใหญ่
ใหญ่มากเลย
งก
ดูหน้าคนก็
ที่ตะปิกเอ็ด
ใช่ดูอู้
ดู
ใหญ่มากเลยนะ ไหนอันไหนบางอันก็มีสีบางอันก็ไม่มีสีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกไหนมีสีหรือไม่มีสีนะ มันจะเป็นไงบ้างนะมาดูนี่นะมาดูนี่นะนะมาดู เรามาคอยดูนะ อู้ แดงเต็มมือหมูเลย อู้ยมันโดนหมูเปียก นี่นาวาจะโยนนะว่าอันไหนเป็นสีไม่เป็นสีเพื่อนๆรอดูนะ อู้สีแดงเลย อู้ยนเบาๆอู้ นี่ไงเป็นสีเลย โอ้ดูนะเราเอาแต่สีแดงมันก็เลยมีแต่สีแดงเนาะว่าเนาะ อู้ต้องไปโยนที่อื่นด้วยสินาวากระจายไปด้วยสิครับ กระจายไปด้วยลูก อู้อันนี้ไม่มีสี <laughs>
Big one.
โอ้สีแดงอ่อนๆดูนู่นสีแดงไปทางนู้นนะไม่ใช่เลือดนะเพื่อนๆนะ อู้